ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สกอตต์แม็คโทมิเนย์หล่ออีกแล้ว รัสมุสฮอยลุนร้อนเป็นไฟ 5 ข้อเกมแมนยูบุกสยบวิลล่า สกอตต์แม็คโทมิเนย์สถาปนาตัวเองเป็นยอดซุปเปอร์ซับคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดอย่างเต็มตัวแล้ว หลังลุกจากมานั่งข้างสนามลงไปโขกประตูชัยให้ผีแดง บุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามวิลล่าพาร์คเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขณะที่รัสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กสร้างความแฮปปี้ให้กับสาวกเรดอาร์มี่อย่างต่อเนื่องโดยการพังประตูได้อีกเกม แถมนัดนี้สกายสปอร์ตยกให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่กลับมาเกิดใหม่ รับตำแหน่ง Man of the Match ด้วย 1. สิงห์ผงาดเปลี่ยนทีมแค่รายเดียว วิลล่าซึ่งอยู่ในช่วงฟอร์มตกชนะแค่นัดเดียวจาก 5 นัดหลังในทุกรายการ มีการปรับทัพรายเดียวเท่านั้นจากเกม FA คัพรอบ 4 ที่โดนเชลซีบุกมาขยี้คารัง 3-1 อูไนเอมรีกุนซือสเปนิชตัดสินใจใช้งานเจคอบแรมซี่ออกสตาร์ทก่อนหน้ายูริติลมองในแดนกลาง นอกนั้นล้วนเป็นขุนพลชุดเดิม สำหรับเปาโตเรสที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์มีชื่อนั่งข้างสนามเช่นกับมอร์แกนโรเจอร์ หัวหอกอังกฤษที่เพิ่งย้ายมาจากมิดเดิลสโบรเมื่อเดือนก่อน 2. ผีใช้งานวารานแทนมาร์ติเนส แมนยูไนเต็ดปรับโผ 11 ตัวจริงแค่รายเดียวเช่นกันจากเกมลีกแมตช์เปิดบ้านถล่มเวสต์แฮม 3-0 นัดก่อน เอริค เทน ฮากส่งราเฟลวารานปรากำลังเลือดน้ำหอมลงบู๊ตามความคาดหมาย เนื่องจากลิสโดมาร์ติเนสบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าจนต้องร้างสนามไปอีกรอบราว 2 เดือน ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้วารานได้จับคู่เป็นเซ็นเตอร์ฮับตัวจริงร่วมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกในยุคของกุนซือดัตขณะที่ลุค ชอว์แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ 250 3. ฮอยลุนสร้างความแตกต่าง แมนยูไนเต็ดเริ่มเกมได้ดีด้วยการบุกไปสร้างปัญหาให้แผงหลังวิลล่าได้หลายหน จนกระทั่งนาทีที่ 17 ราสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กสบโอกาสซัดประตูให้ทีมเยือนออกนำจนได้ อย่างไรก็ดีนั่นเป็นการส่งบอลเข้ากรอบหนเดียวเท่านั้นของผีแดง หลังจากทั้งสองทีมบู๊กันครบ 45 นาทีแรก เนื่องจากสิงห์ผงาดเดินหน้าบุกหนักหมายทวงสกอร์คืน และทำให้องเดโอนาน่าต้องออกแรงเซฟช่วยทีมไม่น้อย จบครึ่งแรกทีมของเอเมรี่จึงมีสถิติที่เหนือกว่าทั้งการครองบอล 58-42% และได้ยิงรวม 10 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้ง ขณะที่อาคันตุกาได้ซัด 7 ครั้งและเข้ากรอบครั้งเดียว ซึ่งเป็นสกอร์นำใน 45 นาทีแรก แต่ไม่ว่าจะอย่างไรถึงนาทีนี้ต้องยอมรับว่าฮอยลุนกลายเป็นที่พึ่งในด้านการเช็คบิลของแมนยูไนเต็ดได้แล้ว เนื่องจากกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กซัดประตูได้เป็นลูกที่ 5 จาก 5 เกมหลังที่เขาได้ลงสนาม ขณะเดียวกันหัวหอกร่างยักษ์ได้ชื่อว่าเป็นดาวเตะในพรีเมียร์ลีกอายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ที่ตะบันได้ 5 ประตูติดต่อกัน ในเกมลีกด้วยวัย 21 ปี 7 วัน รองจากนิโคล่า อาเนลกาที่ทำได้สมัยเป็นดาวเตะทีมอาร์เซนอลในวัย 19 ปี 239 วันเมื่อเดือนพฤศจิกายน 1998 4. ซุปเปอร์ซับคนใหม่ หลังบุกไปกำราบวิลล่าได้ด้วยสกอร์ 2-1 ทำให้แมนเต็ดรักษาผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ต่อไปเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 142 แล้ว หากมีสกอร์นำหน้าคู่แข่งก่อนในครึ่งแรก และไม่เคยแพ้ โดยหนสุดท้ายที่พวกเขานำหน้าในครึ่งแรกของเกมลีกแล้วปราชัย ต้องย้อนกลับไปถึงนัดพ่ายเลสเตอร์ 5-3 เมื่อเดือนกันยายน 2014 นัดบู๊กับเลสเตอร์ซิตี้ อย่างไรเสียปฏิเสธไม่ได้ว่าแม็กโทมิเนขึ้นชั้นเป็นซูเปอร์ซับคนใหม่ของสโมสรไปแล้ว หลังสอยตะข่ายในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้เป็นประตูที่ 7 ซึ่งเหนือกว่านักเตะผีแดงทุกราย แถม 4 ประตูในจำนวนนี้อุบัติขึ้นในฐานะตัวสำรองด้วย ด้านวิลล่ามีผลงานที่ย่ำแย่เหลือเชื่อเนื่องจากเกมนี้ พวกเขามีโอกาสคลำเป้ามากถึง 23 ครั้ง ซึ่งมากที่สุดของทีมในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ แต่กลับต้องลงเอยด้วยความพ่ายแพ้คารัง โดยสถิติหลังจบ 90 นาทีบ่งบอกว่า ทีมของเอเมรี่ครองบอลได้มากกว่าที่ 56 ต่อ 44% และได้ยิง 23 ครั้งเข้ากรอบ 10 ขณะที่เรดเดวิลได้ซัด 17 ครั้งเข้ากรอบ 5 ครั้ง ขณะเดียวกันผีแดงมีผลงานเกมเยือนพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่น่าเกรงขามไปซะแล้ว เนื่องจากพวกเขากำชัยได้เป็นเกมที่ 6 รองจากแมนซิตี้และอาร์เซนอลแค่ 2 ทีมเท่านั้น 5. กำเนิดใหม่แม็กไกวร์ จากที่เคยเป็นตัวเลือกในแผงหลังอันดับ 5 และถูกริบปลอกแขนกัปตันทีม แม็กไกวร์ตัดสินใจสู้ต่อโดยไม่ขอย้ายสโมสร แม้จะถูกจับดองในซุ้มม้านั่ง กระทั่งถึงขณะนี้ปราการหลังทีมชาติอังกฤษกลายมาเป็นขุนพลคนสำคัญของเทนฮากไปซะแล้ว เหตุผลสำคัญประการแรกคือความเป็นมืออาชีพของเขา เนื่องจากอดีตสตาร์ทีมเลสเตอร์ไม่เคยออกอาการหัวเสียให้เห็น และไม่มีปัญหากับเจ้านายสกินเฮดเหมือนที่เจดอน ซานโชท้าชน จนโดนปล่อยออกไปแบบยืมตัว กระทั่งเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของซีซั่นแบบนี้ ซึ่งวารานกับจอห์นนี่อีแวนกำลังจะหมดสัญญากับผีแดง โดยที่ว่ากันว่ากุนซือดัตไม่คิดต่อสัญญากับทั้งคู่ด้วย โดยที่ว่ากันว่ากุนซือดัตไม่คิดต่อสัญญากับทั้งคู่ด้วย จึงทำให้อนาคตในโอลด์แทรฟฟอร์ดของแม็กไกวร์กลับมาสดใสอีกครั้ง ยิ่งในทีมชาติอังกฤษยิ่งไม่ต้องพูดถึงเนื่องจากเกมบู๊กับวิลล่า แกเรธ เซาเกตเข้ามาดูฟอร์มของลูกทีมคนสำคัญด้วย และอาจรวมถึงลุค ชอว์เช่นกัน แต่กลายเป็นว่าผีแดงมีปัญหาแนวรับเดี้ยงเพิ่มอีกจนได้ เนื่องจากแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษบาดเจ็บอีกรอบ และต้องเปลี่ยนให้วิกเตอร์ลินเดเลิฟลงไปเล่นบทแบ็กซ้ายแทน ตั้งแต่เริ่มครึ่งหลัง สำหรับแม็คไกวร์แน่นอนว่าเขามีส่วนสำคัญช่วยแมนเต็ดกำชัยเหนือวิลล่าได้แม้ทีมเจ้าบ้านจะพยายามบุกใส่อย่างหนักโดยเฉพาะฟอร์มของเขาในครึ่งแรกของเกมนี้มีการเผยสถิติออกมาให้เห็นว่าปราการหลังที่โขกบอลให้ฮอยลุนยิงประตูพาทีมขึ้นนำมีฟอร์มที่น่าประทับใจขนาดไหน 74% ผ่านบอลแม่นยำ 34 สัมผัสบอล 17-23 ผ่านบอลสำเร็จ 5-5 ชนะการดวลลูกกลางอากาศ 2-2 ชนะการดวลบนภาคพื้นดิน 2-2 ชนะการเข้าปะทะ เท่านั้นไม่พอหลังเกมจบลงโดยสกายสปอร์ตยกให้เป็น Man of the Match สื่อเจ้าดังกล่าวได้ตีแผ่ผลงานของแม็คไกวร์ตลอด 90 นาที ออกมาดังนี้ 71 สัมผัสบอล 46 ผ่านบอลสำเร็จ 7 ชนะการดวลลูกกลางอากาศ 6 ทะลุเข้าพื้นที่สุดท้าย 1 แอสซิสต์ ซูเปอร์ซับแม็กทอม โอนาน่าโคตรเหนียว ตัดเกรดแข้งแมนยูบุกเฉือนวิวแอสตันวิลล่าเกมพรีเมียร์ลีก สกอตแม็กโทมิเนสวมบทซูเปอร์ซับช่วยเซฟเก้าอี้เอริค เทนฮากอีกครั้ง หลังลงมาเป็นตัวสำรองพร้อมกับจัดการโขกประตูชัยนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ที่สนามวิลล่าพาร์คในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ ส่วนนักเตะอีกรายที่ควรได้รับการยกย่องก็คืออองเดโอนาน่าซึ่งโชว์ซูเปอร์เซฟหลายครั้งทำให้ทีมไม่เสียประตูนอกจากนี้ราสมุสฮอยลุนยังคงยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง 11 ตัวจริงอองเดโอนาน่า 8.5 คะแนน ยืนตำแหน่งดีเยี่ยมมีจังหวะเซฟสำคัญ 2-3 ครั้ง อ่านเกมเด็ดขาดวิ่งออกมาตัดบอลดี จังหวะเสียประตูหมดสิทธิ์เซฟจริงๆ ดิโก้ดาโล 7.5 คะแนน ครึ่งแรกโดนวิลล่าเจาะเป็นว่าเล่น แต่เอาอยู่ มีจังหวะสกัดสำคัญหลายครั้ง เกมรุกโดดเด่นโดยเฉพาะจังหวะเปิดบอลด้านข้างให้แม็กโทมิเนโคกประตูชัย ราเฟลวาราน 7 คะแนน เล่นได้อย่างแข็งแกร่งเกมรับเหนียวแน่น เอาชนะการดวลลูกโด่ง 5 ครั้ง การผ่านบอลแม่นยำแต่พลาดเคลียร์บอลไม่ดี นำไปสู่จังหวะเสียประตูตีเสมอ แฮร์รี่แม็กควาย 7.5 คะแนน ลูกกลางอากาศแข็งแกร่งตัดบอลแม่นยำ พยายามขึ้นบอลขึ้นไปเล่นเกมรุก มงแอสซิสต์ให้ฮอยลุนทำประตูขึ้นนำ ลุค ชอว์ 6 คะแนน สามารถรับมือกับความคล่องตัวของเลออนไบลี่ได้ดี แต่ไม่ค่อยได้ขึ้นเกมบุกที่ถนัด ก่อนจะบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวต้นครึ่งหลัง คอบบี้ไมนู 6.5 คะแนน ผลงาน drop ลงไปบ้าง จังหวะขึ้นเกมรุกไม่ค่อยดี แต่จุดเด่นในเรื่องความนิ่งและการผ่านบอลถือว่าใช้ได้ ที่สำคัญมีส่วนในจังหวะที่ทีมได้ประตูที่ 2 ด้วย กาเซมิโร่ 6.5 คะแนน จังหวะการวิ่งเข้าบอลช้าไปหน่อย แต่ทดแทนด้วยการอ่านเกมและการครองบอลเหนียวแน่น รวมทั้งพยายามคุมจังหวะการเล่นในแดนกลาง บรูโน่ แฟร์นันด์ 6 คะแนน การสร้างเกมรุกไม่โดดเด่น จังหวะเปิดบอลสวยๆไม่ค่อยมีให้เห็น แต่ขยันลงมาเชื่อมเกมและเล่นเกมรับ อาเลฮันโด การ์นาโช 6.5 คะแนน จุดเด่นก็คือความเร็วที่สุดอันตราย มีการประสานงานกับฮอยลุนได้ดี แต่การจบสกอร์ไม่คมแถมบางจังหวะออกแนวหวงบอลไปหน่อย มาร์คัส แรชฟอร์ด 5.5 คะแนน ช่วงต้นเกมพยายามประสานงานกับแนวรุก แต่หลังจากนั้นก็กลับมาเป็นคนเดิม เล่นแบบฆ่ามาคนเดียว จังหวะกระชากบอลอันตรายช่วยเรียกฟาวล์ได้หลายครั้ง แต่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรโดดเด่น ราสมุส ฮอยลุน 7.5 คะแนน จมูกไวในจังหวะจบสกอร์ 1-0 ขยันวิ่งมาช่วยเกมรับและพยายามวิ่งหาช่องว่างเพื่อสร้างโอกาสยิงประตู ตัวสำรองที่ได้ลงสนามวิกเตอร์ ลินเดเลิฟแทนลุค ชอว์นาทีที่ 46 5 คะแนน เจอไบลี่กับเดียบี้ปั่นป่วนหนักมาก ไม่ค่อยได้ดันสูงเพื่อช่วยเกมรุก มีจังหวะเพี้ยนเตะบอลไม่ดีทำให้ทีมเสียการครองบอล สกอตต์แม็กโทมิเนแทนมาร์คัส แรชฟอร์ดนาทีที่ 73 7.5 คะแนน สวมบท super sub อีกครั้ง ฉลาดในการวิ่งหาพื้นที่ทำให้ได้โอกาสทองโขกประตูนำ 2-1 ขยันในการช่วยเกมแดนกลาง โซฟิยาน อัมราบัตแทนคอบบี้ไมนูนาทีที่ 92 ไม่มีคะแนน ไม่มีเวลามากพอให้แสดงผลงาน จอห์นนี่ อีแวนแทนลาสมุทฮอยลุนนาทีที่ 92 ไม่มีคะแนน ไม่มีเวลามากพอให้แสดงผลงาน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ